สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตของคุณอยู่กับที่มานานขนาดไหนแล้วครับ ที่ชีวิตของเราหยุดอยู่กับที่ เป็นเพราะว่าคุณกำลังมีความกลัวอยู่หรือเปล่า มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ ที่คนเราจะมีความกลัว เพราะความกลัวของเรานั้นมันเกิดจากจิตใต้สำนึก ความเชื่อ และสิ่งที่เราเสพ สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ คุณอาจจะโดนปลูกฝังความเชื่อของคุณมาตั้งแต่เด็ก โดยที่คุณรู้ตัวและไม่รู้ตัว อย่าไปทำอย่างนั้นมันอันตราย อย่าไปทำอาชีพนี้มันไม่มั่นคง อย่าไปขายของออนไลน์ เพราะว่ากลัวจะโดนโกง คุณโดนคำพูดเหล่านี้กรอกหูของคุณอยู่ทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่เขาหวังดีกับตัวคุณ และคุณก็เชื่อว่าสิ่งนั้นมันไม่ดี จนทำให้คุณมีความกลัว โดยที่คุณไม่รู้ตัว และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณไม่สามารถมีโปรเจกต์อะไรในชีวิตของคุณได้ คุณไม่กล้าที่จะออกจาก comfort zone ของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะมีชีวิตที่เติบโตไปข้างหน้า คุณก็ต้องรับมือกับความกลัวในใจของคุณให้ได้ ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังทำงานอยู่ในอาชีพไหน หรือสถานะของคุณเป็นอย่างไร ทุกคนมีความกลัวเหมือนกันหมดครับ เศรษฐีก็มีความกลัว คนฐานะปานกลางก็มีความกลัว แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะจัดการกับความกลัวของเขาได้ดีกว่าคนทั่วๆไป เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขามีเป้าหมายของเขาอย่างชัดเจนครับ และเป้าหมายเนี่ยแหละครับ เป็นตัวขับเคลื่อนให้เราเดินไปข้างหน้า ต่อให้คุณมีความกลัวอย่างไร การที่เราเดินเข้าใกล้เป้าหมายของเรานั้น มันจะทำให้เรารู้สึกดีใจ รู้สึกมีคุณค่าต่อการลงมือทำสิ่งนั้น และถ้าเป้าหมายของคุณมันใหญ่ จนกลบความกลัว นั่นแหละครับ มันคือการขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า แต่คนส่วนใหญ่ที่ยังมีชีวิตหยุดอยู่กับที่ เพราะเขาเอาความกลัวเป็นที่ตั้ง กลัวจนเขาไม่กล้าจะทำอะไร เพราะเขาโฟกัสแต่สิ่งที่เป็นปัญหา เขาไม่ได้โฟกัสที่โอกาส แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาก็มีความกลัวเช่นเดียวกันครับ แต่เขาโฟกัสไปที่โอกาส ถ้าวันนี้มีคนมาชวนคุณทำธุรกิจออนไลน์ หรือทำอะไรก็ตาม แล้วคุณมีความกลัว แต่คุณคิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นโอกาสสำหรับคุณ ให้คุณตอบ say yes ไปก่อน เพราะการที่เราตอบ say yes มาก่อน มันเป็นการรับโอกาส หรือเปิดโอกาสให้กับตัวเราก้าวไปข้างหน้า แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณมีความกลัวกับโอกาสนั้น เป็นเพราะว่าคุณยังมีความรู้ไม่มากพอกับธุรกิจ หรือโอกาสที่เข้ามาหาในชีวิตคุณ แต่สิ่งนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่จะประสบความสำเร็จ เพราะคุณไม่รู้คุณก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ และการที่เรามีข้อมูลมากพอ มันจะทำให้ความกลัวเราหายไปในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังมีความกลัวอยู่ คุณต้องเพิ่มความเชื่อของคุณเข้าไป ความเชื่อก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณมีความกลัวหรือไม่กลัว ถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าคุณไม่สามารถขายของได้เก่ง คุณเชื่อว่าคุณเป็นคนพูดไม่เก่ง คุณจะกล้าออกไปขาย หรือการพูดหน้ากล้องหรือเปล่าครับ คำตอบก็คงไม่ และเวลาที่คุณไปขายของหรือพูดหน้ากล้อง คุณก็จะมีความกลัว เกิดอาการประหม่า มีอาการสั่นอยู่ตลอดเวลา เพราะคุณเชื่อว่าคุณไม่สามารถจะทำมันได้ คุณก็เลยเกิดความกลัว แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะลงมือทำทั้งๆที่เขากลัวในงานนั้น เขากลัวการขาย เขาก็จะออกไปขายของ เขากลัวการพูดไลฟ์สดหน้ากล้อง เขาก็จะลงมือทำพูดไลฟ์สดหน้ากล้อง เพราะถ้าวันนี้คุณมีความกลัวแล้วคุณยังไม่ลงมือทำสิ่งนั้น ความกลัวของคุณมันจะเกิดการทับถม จากวันหนึ่งเป็น2วัน เป็น3วัน จากเดือนเป็นปี จากปีเป็น5ปี และความกลัวความเชื่อของคุณมันจะฝังลึกและยากเกินแก้ และนั่นมันก็คือปัญหาสำหรับคุณครับ ที่คุณยังเป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง คุณมีแต่ข้ออ้าง เพราะคุณมีความกลัว แต่ถ้าคุณลงมือทำทั้งๆที่คุณกลัว เริ่มทำสิ่งนั้นวันละนิด วันละ 1% ที่คุณจะเก่งขึ้นได้ ความกลัวของคุณมันจะค่อยๆลดลง เพราะคุณจะมีทักษะเพิ่มมากขึ้น คุณจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคุณมากยิ่งขึ้น และถ้าคุณสามารถนำสิ่งนี้มาปรับปรุงและพัฒนาตัวของคุณให้ดียิ่งขึ้นวันละ 1% คุณก็เป็นคนที่สุดยอดแล้วครับ เพราะในวันที่คุณกำลังเก่งขึ้นวันละ 1% ความกลัวของคุณมันก็ยังอยู่ที่เดิมครับ แต่เป็นคุณต่างหากที่เก่งขึ้นที่มีทักษะและสามารถรับมือกับความกลัว จัดการกับอารมณ์ของคุณได้ คุณไม่สามารถหนีปัญหาหรือหนีความกลัวของคุณได้ครับ แต่คุณต้องจัดการและเพิ่มทักษะของคุณ ขยายตัวเองออกจากคอมฟอร์ตโซนให้เป็นคนที่เก่งขึ้นและเติบโตขึ้น และตัวคุณจะเป็นคนที่จัดการกับความกลัวได้อย่างยอดเยี่ยม ในวันนี้ใคร get มากขึ้น พิมพ์คำว่า get มากขึ้นมาให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเน็ตปฏิภาณ สวัสดีครับ